クウガ、アギト、響、カブト、
สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมนายเอิร์ธและอยู่กับช่อง EarthReView TV นะครับผม คลิปนี้เราจะมาทำการจัดอันดับหัวข้อเกี่ยวกับ Mask Rider นะผมซึ่งหัวข้อนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายที่จะทำในปี 2020 นี้นะผมหรือปีที่อันดับสุดท้ายนั่นเองนะครับ ส่วนคลิปอื่นแล้วก็จะทำต่อปีหน้านะผมที่เป็นอันดับนะแต่คลิปอื่นจะยังลงอยู่นะผมก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งข้อการจัดอันดับในวันนี้นั่นก็คือ 20 อันดับซีรีส์เฮเซไรเดอร์ที่คนญี่ปุ่นนิยมมากที่สุดนะผม จริงๆจะเอาเป็นของคนไทยแต่มีคนทำไปแล้วนะผมนะ ผมก็เลยขอเป็นคนญี่ปุ่นแล้วกัน โดยข้อมูลนี้ได้มาจาก ผลโหวตจากคนญี่ปุ่นประมาณ 40,000 กว่าคนเลยนะผมนะ มาโหวตกันว่า ทั้ง 20 เฮเซไรเดอร์เนี้ยซีรีส์ไรเดอร์ 20 เรื่องเนี้ยคนญี่ปุ่นชอบซีรีส์ไหนมากสุดและน้อยที่สุดนะผมนะฮะในคลิปนี้ก็จะมี 20 อันดับเลยนะผมนะนานๆทีได้ทำ20 เนาะก็มันเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเราขอจัดหนักเลยนะผมนะโอเคผมแล้วก็ไปชมก็ได้เลยครับ อันดับที่ 20 ซีรีส์ Mask Rider คิบะ หรือซีรีส์ Mask Rider คิบะทำคะแนนไปได้ถึง 891 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ 1.8% นะผม ที่คนญี่ปุ่นนิยมชอบกันนะครับ อันดับที่ 19 ซีรีส์ Mask Rider Wizard คะแนนที่ทำได้ก็คือ 913 คะแนน หรือถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ 1.9% อันดับที่ 18 ซีรีส์ Mask Rider ฮิบิกิโดยคะแนนที่ทำได้ก็คือ 952 คะแนน หรือถ้าเทียบก็เป็น 1.9% นะผมเท่ากับอันดับก่อนหน้านี้เป๊ะเลยนะฮะ อันดับที่ 17 ซีรีส์ Mask Rider Fourze และเป็นซีรีส์ฉลองครบรอบ 40 ปี Kamen Rider ด้วยนะครับ ซึ่งคะแนนที่ทำไปได้ก็คือ 988 คะแนน หรือถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ 2% นะครับผมที่คนญี่ปุ่นชอบกันนะฮะ อันดับที่ 16 ซีรีส์ Mask Rider อากิโตะนะผมเป็นไรเดอร์ ปีเกิดผมเลยนะฮะซึ่งคะแนนที่ทำได้ก็คือ 1,206 และถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ 2.5% ที่คนญี่ปุ่นชอบกันนะครับ อันดับที่ 15 ซีรีส์ Mask Rider Drive นะผมโดยทำคะแนนไปได้ถึง 1,430 คะแนน หรือถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 2.9% นะผม อันดับที่ 14 ซีรีส์มาสค์ไรเดอร์คาบุโตะนะผม โดยซีรีส์ Kamen Rider คาบุโตะทำคะแนนไปได้ถึง 1,469 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 3% ที่มีคนญี่ปุ่นชอบกันนะครับ อันดับที่ 13 ซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ไกมุนะผม ซึ่งทำคะแนนไปได้ถึง 1,567 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 3.2% นะครับผมที่คนญี่ปุ่นชอบกันนะครับ อันดับที่ 12 ซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ GO นะผมเฮเซเรที่ 20 นะฮะ ซึ่งทำคะแนนไปได้ถึง 1,643 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 3.4% นะครับ อันดับที่ 11 ซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ดีเคดนะผม ซึ่งทำคะแนนไปได้ถึง 1,650 คะแนน และเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 3.4% เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ของ GO เลยนะผมนะ ก็เหมือนคล้ายกันนี่เนาะ มี Legend Rider มาโผล่มันต้องคล้ายกันเป็นธรรมดานะผม อันดับที่ 10 ซีรีส์ Mask Rider Blade โดยทำคะแนนไปได้ถึง 1,809 คะแนนนะผม ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 3.7% เป็นเปอร์เซ็นต์ที่คนญี่ปุ่นเขาชอบกันนะสำหรับอันดับนี้นะครับ อันดับที่ 9 ซีรีส์ Mask Rider Ghost ผมเด็กเส้นของช่องเรานะก็มาติดอยู่ในอันดับนี้ด้วยนะครับ ต้องมาติดอยู่แล้วล่ะ ซึ่งทำคะแนนไปได้ถึง 2,180 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 4.5% นะผมที่คนนิยมชอบซีรีส์ไรเดอร์เรื่องนี้นะครับ อันดับที่ 8 ซีรีส์ Mask Rider Ex-Aid นะผม โดยทำคะแนนไปได้ถึง 2,440 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 5% เลยนะผมที่คนญี่ปุ่นชอบกันนะครับ อันดับที่ 7 ซีรีส์ Mask Rider Ryuki โดยทำคะแนนไปได้ถึง 2,557 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 5.2% ที่คนญี่ปุ่นชอบกันนะครับ อันดับที่ 6 ซีรีส์ Mask Rider Faiz โดยทำคะแนนไปได้ถึง 3,321 คะแนน หากเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ 6.8% เลยนะผมที่คนญี่ปุ่นนิยมชอบนะครับ อันดับที่ 5 ซีรีส์ Mask Rider คูกะนะผมเป็นซีรีส์ไรเดอร์เฮเซเรื่องแรกเลยนะผมนะ ที่กำเนิดขึ้นในปี 2000 ซึ่งคะแนนที่คูกะได้ก็คือ 3,654 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 7.5% นะผมที่คนญี่ปุ่นชอบกันนะครับ อันดับที่ 4 Mask Rider Build นะผมเป็นซีรีส์โปรดที่ผมชอบมากนะ โดยคะแนนที่ได้ก็คือ 4,129 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 8.4% เลยนะผมนะที่คนญี่ปุ่นชอบกันนะครับ อันดับที่ 3 ซีรีส์ Mask Rider Den-O นะผมก็เป็นเด็กเส้นของโตเอะเลยผมเป็นลูกรักเลยนะฮะ ซึ่งทำคะแนนไปได้ถึง 4,271 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 8.7% นะผม สองอันดับสุดท้ายนะผมนะ แน่นอนนะผมเป็นซีรีส์ที่ เพิ่งฉลองครบรอบ 10 ปีไปพอดีเลยนะผมนะฮะอันดับที่ 2 ซีรีส์ Mask Rider Double โดย Double ทำคะแนนไปได้ถึง 5,871 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 12% เลยทีเดียวนะ ที่คนญี่ปุ่นเขาชอบกันนะผม และอันดับที่ 1 ซีรีส์ Mask Rider OOO นะผม โดย OOO ทำคะแนนไปได้ถึง 6,022 คะแนน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ 12.3% นะผมนะ ซึ่งเป็นซีรีส์เฮเซไรเดอร์ที่คนญี่ปุ่นนิยมชอบมากที่สุดนะผมตบมือ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะผมสำหรับซีรีส์ Mask Rider OOO นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ตัวผมชอบมากจริงๆนะผมติดตามมาตั้งแต่ตอนฉายใหม่ๆถือว่าชอบมากจริงๆนะผมก็ ขอให้ตกอยู่ที่อันดับนี้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงครับผมสำหรับการจัดหัวข้อนี้นะผมนะฮะเป็นหัวข้อที่อาจจะพากเร็วนิดหนึ่งนะผมแต่เราต้องการสรุปคะแนนไม่ต้องการอะไรมากนะเผื่อคนมานั่งฟังผมบ่นมากกว่านะผมถ้าผมเล่าไปแล้วมาจะบ่นแทนนะก็เลยขอพากรัวๆเลยนะผมนะก็เป็นยังไงบ้างผมสำหรับ 20 เฮเซไรเดอร์ซีรีส์เฮเซไรเดอร์ที่คนญี่ปุ่นชอบมากสุดนะผม แล้วสำหรับพวกคุณล่ะคุณชอบซีรีส์เฮเซไรเดอร์เรื่องไหนมากสุดและเพราะอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ในใต้ เมนต์คลิปนี้นะผม และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝาก กดไลค์ให้แฟนเพจช่อง EarthReView นะครับแต่แฟนเพจยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะผม นะสำหรับคลิปการจะทำคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร ก็ รอรับชมที่ช่องเรานะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีจะกล่าวกันแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้าในการทำคลิปจะต่อไป แล้วเจอกันไซโยนาระ